เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าเก็บหลักฐานและตรวจสอบศพนายเดชศักดิ์คนหารอายุ 40 ปี ชาวบ้านหนองเม็กตำบลเหล่าไห่งามอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์หลังเกิดอาการคลุ้มคลั่งใช้ขวานและทำร้ายชาวบ้านและทุบรถยนต์ในสถานีตำรวจภูธร บ้านเม็กเสียหายหลายคันนะครับจนกระทั่งตำรวจเข้าระงับเหตุ โดยพบศพถูกยิงด้วยปืนขนาด 9 มิลลิเมตรบริเวณหน้าอกด้านซ้าย 1 นัดขาซ้าย 1 นัดและขาขวาอีก 1 นัด ใกล้กันพบขวานปลอกและหัวกระสุนปืนจำนวนมาก ตรวจสอบทรัพย์สินรถยนต์ถูกขวานฟันเสียหาย 4 คันจักรยานยนต์ 2 คันรวมถึงประตูหน้าต่างบ้านพักนะครับ สอบสวนทราบว่านายเดชศักดิ์นั้นเกิดอาการคลุ้มคลั่งถือขวานเข้ามาในสถานีตำรวจและใช้อาวุธทำลายทรัพย์สินจนกระทั่งดาบตำรวจราชวัฒน์แสงนิกุลผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.หนองเม็กออกมาห้ามปรามโดยใช้ปืนยิงขู่ลงพื้นหลายนัด แต่ว่าอีกฝ่ายวิ่งเข้ามาจะทำร้ายจึงยิงเข้าที่ขาขวา 1 นัดและขาซ้าย 1 นัดแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดนะครับตำรวจจึงยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้ายจนเสียชีวิต โดยประวัติอาชญากรรมนายเดชศักดิ์พบว่าเคยติดยาเสพติดและมีอาการทางจิตครับ